พากันพากันดูอะไรกันนะครับตอนนี้
รวยรวยรวย
โอ้รวยรวยรวยวันนี้ปู่เดิน เอาละ
อยู่ทางอยู่ใส่กับปูสังขะ
แก่โตปู
แกตัวไปมื้อนั้นเป็นบ่
มือนั่น
มื้อนั้นบ่งามมื้อนี้เอางามๆมันก็เลยบ่ได้
มือนั่นบ่งามเกลียด
งวดนี้
<laughs> มันก็เลยบ่ได้มื้อนี้เอางามๆ
เลยบ่ได้ปู
เออเอา
แก้ตัว
อันนี้
นี่เอา
แก้ตัว
แก้ตัว
เออ
ขอแก้ตัวผลไม้ชุดใหม่
เอาเอาเอาสามโตเลย
มา
นะ
เอาสามโตเลยเด้อ
โอ้ ปูมือนี้หาน้อยตรงๆเลยนะ
ฮะมื้อนั้นกูบอกให้ซื้อแล้ว
อุ้ยสิบสองสองหมื่นติดขาคู่สิบสองบาทอ่ะ
เออ
ปูได้ซื้อปู
บ่ได้ซื้อปานนั้นก็ถามปู่มื้อนั้นปู่ให้อีหยัง
แล้วก็ถามปูว่าอายุปู
เออ
ออกเหล้าสามสิบสาม
เออก็ปู่บอกให้ซื้อแล้วบ่ซื้อ
โอ้ย
โศกมันบ่ทัน
ปู
ปานนั้นก็
มี
ฮอด
ถาม
มีมีคนจะเอ
โศกมันบ่ทันฮอด
เอถวายปู
เบิ่งเล่าเบิ่งหยังบ่
เร็วจะวิดีโอคอลโอ้ย เอาเจ๊ดำ นี่ นี่ปู
เจ้าหันหน้าเจ้าก็หันหน้า
อันนี้เพิ่น
แต่กล้องหนูมัน มันกลับตาลปัด
บ่เจ้า
เออ
ปูเขาอยากถวายปูอ่ะอันนี้พี่สาว
เป็นเอื้อยค่ะเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นอยาก
พี่สาว
อ๋อ
มาอยู่ ยังว่าเพิ่นว่ามาเฮ็ดอันฝากเฮ็ดบ่ได้บ่
จ้ะ
มาเอานั่งเครื่องบินมา
อ่ะ
เฮ็ดนั่นแล้ว
เจ๊ไอเจ๊จะ ไอปูเท่าไหร่ก่อนเดี๋ยวเอาเงินให้ สองพัน
อ่าสาธุให้ได้กลับไปเป็นสองพัน
อ่า นาเด้ออ่า
สองพันเท่าสองล้านเท่าเด้อ
สองล้านเท่าเด้
ได้ยินบอปู
เออ
อได้ยินบ่
ให้พรได้ยินบอ
ให้กลับไปเป็นสองพันเท่าสองล้านเท่าพุนละ
ให้เปิ้นเบาดังอยู่เด้อเจ๊ว่าได้ยินด้วย
ไอ้ผู้ชายน่ะถือเข้าไปใกล้ๆกู
ให้ เอาเอา ถือหน่อยอ่ะหวยปู
เออ
ผู้นี้ก็มากหลายอันนี้ก็มากหลาย
นี่ก็มากหลาย
แหงคือกันรูปเบอร์คือกัน
ฮะ
หนู
รูปเบอร์คือกัน
หนูหนูก็เล่าได้ รูปเบอร์คือกัน
เพิ่นให้เราหัน
เออ
เออ
ห้าน้อยสามสามสี่เลขเล่าซื้อตัวเดียวกัน
เบอร์ เอาเดี๋ยว
นี่แหละมันสิได้ก็บ่ได้บอกอันใดก็มันก็บ่ซื้อทั้งลาวทั้งฮานอยมื้อนั้นปู่ก็
เออ บอกกบเมิดปูอุ้ย
เออ
อันนี้ก็บอกเพิ่นเด้ว่าปูให้มาแล้วเฮ้ยนี่มึงมาบอกบอกแล้วเพิ่นก็บ่จื้อ
เลขออกเด้
เออ
ก็เลยว่าโอ้ยดวงจิบ่ได้
เลขออกคอนโด
ซื้อบ่ทัน
คือว่าท่าน
อ่าเดี๋ยวถวายปูให้เด้อเจ้เด้อ อ้าวกลับคืนสองล้านเท่าเด้อ
สองล้านเท่า
อ่า
โอ้นี่บ่ทั้งเทิงนี่บ่
จ้าจ้า
ฤาษี
ไอ้คำแสน
ปู่ฤาษีคำแสนบ่ บ่ครับ
ครับ
ปู่ฤาษีคำแสน
ครับ
ครับ คำแสนท่องคำเป็นแสนๆผู้ใดน่ะ
คำล้านคำแสนนั่นล่ะเออมันจะได้
คำแสนคำ
นะ
คำล้านเข้าไป
อันนี้ก็อ้ายลูกพี่ลูกน้องกัน
เออแม่เรา
นะบ่ต้องไปให้มือไกลหรอก
แม่ เออแม่เราบ่ซื้อเนาะ
โอ้ยคันบอกให้ซื้อก็กล้าซื้ออยู่บ่ย่านเด้ซื้อเบอร์แต่ว่าหังปกติเป็นคนบ่เล่นนะ
เออ เพิ่นเป็นคนบ่เล่นค่อนข้างจะยากแน่
มักเสี่ยงโชคเสี่ยงลองเพิ่น
ก็ ก็ก่อนจะซื้อแล้วดันเว้าแนวนั้นก่อนน่ะนะปู
เบิ่งหม้อเบิ่งหยัง
อืม
ตอนไปหาปูยังเป็นห่วงอยู่เลย
อืม
อย่ารู้
มันห่วงไอ้ฉันบอกฉันอยากบอกยังไงก็บอกฉันบอก
เราอยากเว้าหยังเราเว้าเลยนะก็อุ้ย
อ้าวเออลงได้กับได้
แต่มื้อนั้นเจ๊ยังเปิดได้เลย
ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเด้อ
เบิ่งกูจะเฮ็ดให้
บ่แม่นหนูได้ได้แต่นิดหน่อยอ่ะ
นี่หนอมบ่เคยใส่
นั่นนี่มากนั่นแล้วโทรหามึง
อ้าว เอาได้หมื่นล้านพันล้านเอา
ดีเด้ อ้าว อาปูนี่ อ่ะ ปูเอเดี๋ยวเด้อสิเอาหน้า
ใจ
มีได้ประกาศ
ปูนี่หน้าปูที่แนะนำให้หนูไปหาปู
เออใจล่ะ
นี่
น้องสาวลา
น้องสาวลาเพิ่น
โอ้มาเปิดเบิ่งเฟซ
แต่บอกว่าบ่ให้
เจ้าของ
เจ้าของ
บอก
เงินเลยมันบ่
บ้านหลังนี้ล่ะ
แต่เจ้าของบ้านหลังดีเจ้าของ
นี่เจ้าของบ้านนี่แหละ
เออ
บ้านหลังดีแหละปูแต่กล่องหนูบางที่ละหัวมันกลับ
เออ เออ
เอากล่องเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวโทรมากล่องมันกลับ มันตกดูหลาย
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าต้องกลับเลข
เออ
ต้องซื้อกลับมันบ่มักกลับไง
ต้องกลับ
ตับแต่อยู่เด้ปู
เอาปูปูเพิ่นจะถวายปู
ฮะ
หนูสิบอกปูก่อนจะไปหาปูเพิ่นก็ไอ้นี่มา
เดี๋ยวให้เขาถวายก่อน
อืม
อ้าว
อาหารช่วงให้เศร้าให้เบาบางบกลังเรื่องน้องเรื่องหนักให้จะว่างวางทางสว่างขึ้น
เจ๊เอาเครื่องเจ๊เจ๊หน่อยโทษเดี๋ยวเจ๊รับ
จางปางเด้อเศร้า
เขียนสื่อเนาะ
วิดีโอคอล
ก็คือเก้าหาย
นี่เด้
เพิ่นเฮ็ดขนมวังหันที่
เออแซ่บเออแซ่บ
เออ
เออ
อ่ะซอยหัวโตเข้าไป ต้องโทษใครล่ะ
เพิ่นไปเลย
เออวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ใจล่ะ
อืม ลำไปต้องให้
เออนี่เด้นี่ได้
อ่า
เจ้า
แล้ว
คุณ
อ่า
อ้าวไปไป
ร้อยล้านพันล้านกลับมาเด้อ
อ่า
อ้าวไป
อ่าปู
จ้า
นี่อ้าวเสียงอยู่ไสล่ะ
โอ๊ย
เสียงคือบ่ได้ยิน
บ่ได้หูบ่ได้เสียงบ่ได้เสียงอะไร
เออโคตรขึ้นดิล่ะ
เอาได้ยังไงอ่ะเจ๊ เออนี่ดิกระดังบาดเจ๊นี่ดิ
นี่ได้บ้าน
บาดเจ๊เลยเออ
หนึ่งสองเจ็ดทายมึงก็
เจ้าของ
ไม่บ้าน
เบิ่งในที่ล่ะ
ได้มันเขียนให้แล้วรวยรวย
อ้าวปูเขียนไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
รวย
ไม่ได้เขียนดอก
รวย ฮะโอ้
เออกูเห็นกูเห็นพนังงวกไป
อะ
เห็นมันอยู่นี่
พนังเห็น
อ้าวปู โอ้ปูนั่งงวกไปเห็นเลขนี่นะนี่ดีใจบ่ ผู้บุญหลวงผู้แนะนำ
เจ้าของเงินบ่อยู่กันเลยมา
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ
เลยแหละ เป็นอยู่กรุงเทพปู
อืม
นี่
จ้า เออ อืมจะกลับมา
เพิ่นยังบ่คิดว่าปูสิมา
มาเกียวซัวก็มาพอดีแต่เกียวซัว
เพิ่นว่าอีหลีบอกว่าปูว่าว่า
เกียวซัวก็มาพอดี
อืม
อีหลีว่าซั่น
มามาเกียวซัวมาพอดีเลยบุญหอดเด้อนี่
ได้มานั่งเฮือนก่อนนี่ล่ะ
เออนั่ง
เดี๋ยว
อืม
เงื่อนก่อน
ไป เห็น
เจ้าของบ่อยู่บ่เป็นหยัง
เจ้าของว่าได้ได้เจ้าของบ่อยู่บ่เป็นหยัง
เออเจ้าของบ่อยู่บ่เป็นหยังมาก่อน
มาก่อนปูมาก่อนเจ้าของบ้าน
มาขึ้นบ้านใหม่ให้ก่อน
มาขึ้นบ้านใหม่ให้ก่อนได้ยินบ่
อืม
ไม่ว่าหัวเขียวไปบ่ ใครวะ
จ้ะ
เออ
ฮะ นี่เด้ นี่เด้เออแล้วเจ๊จะถวายปู
จ้า
โม่นี่เป็นโม่กัน
เท่าไหร่ จักบาท
อืม
จักบาท โอ้
จ้าสาธุ
หนึ่งหมื่นอ้าว แค่
เราเงินเฮาไม่ชอบ
เอามา
ที่การล่างเงิน
ยิ้มคืนเอาปู
ยกไปเอาใจเรากุญแจ
ปูเบิ้งนา
ให้ได้ เออให้ได้กลับไปหนึ่งหมื่นเท่าหนึ่งล้านเท่าหนึ่งร้อยล้านพันล้านเด้อ
อันไอ้ห่อนั่นแหละ ไปอยู่บาง บางบาง
เออ
ไว้ถุงนั่นแหละ คือบาเด้คือว่าเสียไปทาง
เออ
เพราะว่าหา
นะ
มาแต่สังขาร
เดี๋ยวมานั่งบ้านเจ้บ้านแรกก็ได้ปูอยู่บ่
ดี
ดี
เออ
พอดียังไง
ยามใดสิเฮ็ดให้มันแล้ว
ไม่ดีได้ยังไง
เออย่ามไหนสิเฮ็ดให้มันแล้วต้องถามอีนี่อี
ยามใดสิเฮ็ดให้มันแล้ว
นี่
สร้างนี่
ยาเหนียวเงินไปใส่กระจกมันหกแสนน่ะ
นี่แหละเดือนมกรานี่แหละ
เออ
เดือนมกรานี่ได้ขึ้น
โอนมาแน่
เขียนไว้ให้
บ้านใหม่
เออขึ้นบ้านใหม่ก็สิ
แล้วนี่เดี๋ยว
พร้อมกันเลยเดี๋ยวปูมาอีก
มาอีก เออ
ถึงเวลาแล้วปูมานั่งแล้ว
อ๋อไปเอาข้างหน้าเลย
เออ ต้องเฮ็ดให้แล้วแล้วบัดนี้
เออแล้วแล้ว
อืม
จ่ายค่ากระจกไปสองดอกเลย
บ่แม่นจะจะหมู่บ้านก็จัดออกหมู่บ้านเนี่ย
มันเอาไปใส่เมื่อ
บ่ได้ยิน
เอาก็ได้
เทือ
ไอ้ยัง
ว่าจัง
ละสาม
ก็เจ้
ไดก็
แสนไปสองหกเทือหกแสนก็ให้กระจกกันกระสุนมันตัว
ไอเดือนเดือนเดือนกุมภา
เมื่อเลย
สร้างสอง
อืม
ครบสองปีเพราะว่า
ปีแล้วปู่เอ้ยสร้างบ้านสองปีเคยมีบ่
หนูไปเฮ็ดงานกรุงเทพปู
เออนี่แหละครบแล้วสองปีก็
เอาเงินไปใส่เมื่อ
อ่าสองปีครบแล้ว
สิแล้วล่ะ อืม ปีหน้าก็คืนพอดี
เดือนหน้านะเจ๊เดือนเอ้ยเดือนกุมภาวันที่หกถึงครบสองปี
อืม
ยังมีเวลาอีกเดือนกว่า
วันวาเลนไทน์แล้ววันที่ วันวาเลนไทน์พอดี
นี่
ครบสองปีแล้วครบสองปีแล้ว
แล
เออ้แล้ว
ว เขาถาปูเขาถาปูมะนางหอดบานก็เลย
เออ เออนี่แหละมา
อ่ามีบุญ
มาเฮ็ดให้มันแล้วแล้วบัดนี้
เออแล้ว
เออแล้วแท้
แล้ว
มันเล่นเบอร์นะ ซื้อเบอร์งวดละสามแสนซื้อสามงวดมาถือตลาด
ถ้ามาเล่นถ้าเล่นของกูนี่มันก็สิได้ล้านเป็นล้านแล้วงวดนี้
เอา เออ เอาผ่านไปสองคันละปู
นั่นแหละมันใส่ดีแน่นี่ค่ากระจกนี่หกแสนนะเบิกไปแล้วมันก็ไปเล่นเลยมันก็ไปจากบ้านเขาเลย
ขอบคุณปู
จ้
บ่เล่น
คนดี
าเจริญทรัพย์บารมีจังมาหาปูเด้อ
เอาใส่มันดี
บุญ
เออ
บุญจากที่เจ้ จากบุญจากที่เจ้ใส่หนูไปหา เพิ่นก็เลยมาตอบแทนคืนมาหอดบ้านโดยที่บ่ได้ตั้งโต แม่นบ่ อันนี้มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะมามาเอง
ใส่ละแม่เพื่อ
อืม
บุญบุญบุญที่มองไม่เห็น นอกปูเนาะ
แมน
เพราะเพิ่นเป็นผู้
ปูให้ไป
ชี้ทางไปให้ไป
เออ
เพิ่นส่งเลขลงไทยพี่บุญช่วยเก่าหนึ่ง ก็ไปซื้อ
เอาถวายปู
น้อย ออกเสยเลยโอ้สิไปสิไป
อืมไปไปไป
อ่าโอเค
นี่เด้อนิดน้อยถวายเงินให้เจ้าเด้อ
อ่านี่เด้อ นี่เด้อหมื่นหนึ่งจึง
เอา เอาของเปิ้นปาก
ถวาย
ของผู้
ให้เปิ้น
หมื่น
จ้าให้ร่ำ
นี้หมื่นหนึ่ง
หนึ่ง
ร่ำรวยรวย อืมมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเด้อ อืม
สาธุ
ได้กลับไป
เงินเงิน
สาธุ
ล้านล้านเท่า
ที่สร้างบ้านได้กลับคืนให้เมิดเด้อเป็นร้อยล้าน
สาธุนะ ให้กลับไปเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน
จาก ผู้นี้เด้อ ร้อยล้านจากผู้นี้ ยังเหลืออยู่ดอกกลับคืนหมดเลยร้อยล้าน
อืม
สร้างจักล้านกลับคืนเป็น สิบเท่าก็พอ
เจ็บแล้วครับเจ็บแล้วต้องมา
ก็ได้ไปห้าร้อยเท่าห้าล้านเท่าเด้อ
ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นักเขียนไอ้นี่หวย
เจ้ามือบอก
รับรับแทงกี่เปอร์เซ็นต์ปู
ได้เป็นเปอร์เซ็นต์สิ
จงเอาเงินที่ไปส่งเจ้ากลับคืนชาวบ้านให้หมด
ได้ว่าเสียหลาย
พากันพากันดูอะไรกันนะครับตอนนี้
รวยรวยรวย
โอ้รวยรวยรวยวันนี้ปู่เดินทางมาที่ อุบลนะครับ เดินทางมาที่อุบลนะครับ แต่หลายคนมาก
แดงมันยังถึงในรางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืม เดี๋ยวดู รอรอคนอื่นเรื่องนะอ้าวทำไมเขียนว่าคำว่ารวย
เฮ้ยเห็นอยู่หาบอกชัด
อืม
ถ้าไม่ชัดแสดงว่ากล้องไม่ดี
นี่นะ โอ้ยคนงานก่อสร้างเขาเขียนไว้ให้หรือเปล่าจะช่วย ชี้มั่วซั่วใช่
มาเห็นเลยข้างหลังปู่มาเห็นเลย
ไม่ใช่คนงานก่อสร้างเขาเขียนไว้ให้
ปู่นั่งตรงนี้ไง ปู่นั่งตรงนี้แล้วมาเห็นตรงนี้ไง
ปู ปูไม่ได้เขียนหรอก
ช่างเขาช่างก่อสร้างเขาเขียน
เขียนเขาเขียน
รวย
น่าจะช่างก่อสร้าง
เขียนไว้
ช่างทำงานก่อสร้างครับเขียนไว้
ปู่เขียนอะไรลายมือปู่อะไรจะขี้เหร่
โอ้ยสงสัยเขาจะนอนฝันดีเนาะช่างก่อสร้างแถวนี้ นะ
สวยด้วย
แม่แต่ละเขากินเขาเขา
ก็ปูปูมานั่งตรงนี้
อืม
อืม
พอดีปู่มานั่งปุ๊บหันหลังปุ๊บเห็นเลย
หันหลัง
เห็นเลย นะ
ปูหันหลังไปเห็นเลยทันทีเลย
ทันที่เลยปูไม่ได้เขียนนะ
ชิดมาชิด
ปูไม่ได้เขียนเด้อนี่ กินหมากินปู
ไปทางเด้อไปทางคนใด
นี่เหยียบโฉนดบ่
อืม
อ๋อให้เหยียบโฉนดอันนี้
เพิ่นอันนี้ให้ไง
ครับผม นะเดี๋ยวเอาไปเหยียบให้
เไปหาปูไปเพิ่นเสริมดวง
เบอร์โทรอยู่นี่ ไปน้ำมะพร้าว
สาธุ
โอ้ยเลขขึ้นกับน้ำมะพร้าวมันนี่
หืม
เลขขึ้นกับน้ำมะพร้าว
มันจะอัศจรรย์ปานนั้น น้ำปูเนาะ
ขนาดขนาดนั่งอยู่เฉยๆยังมีตัวเลขอยู่ขึ้นอยู่ข้างหลังเลย อ้าวกินน้ำมะพร้าวปุ๊บ เลขจะขึ้น นะ พากันมุง เดี๋ยวพากันมุงแน่
น้องชายลูกน้องแม่ เพิ่นทางขายทองอยู่ตลาดเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นไปเสริมนะ
เพิ่มมา
ไปเลย
ดูแลลูกบ้านดีๆเนาะ
ครับผม
อืม มันนี้ได้มาหอดที่ดีเป็นยังบุญอยู่ เคยสร้างบุญสร้างข้ามสร้างบารมีนำกันแล้วจึงได้มาก่อกันจะไม่ได้มาก่อกันเนาะอยู่คนละมุมโลกอยู่
แม่นครับแม่นครับกลับมาอยู่สร้างบ้านแปลงเมืองซอยกันนี่แหละครับ
เออดีแล้วดีแล้ว
เป็นหลายอย่างเลยครับ
อืมต่อเนื่อง
ชนะลูกเมืองเลยเด้อ
ชนะ
แต่ลูกเมืองชนะของเมืองไว้เลยเนาะ
บ่บ่มีแพ้บ่มีชนะ
เออ
ชนะใจชนะ
อันเก่าให้กลับมาขึ้นเด้อวันนี้
จ้ะ
ร่างเท่าที่เสียไป
ต้นไป
แต่วันนี้เป็นต้นไปเอาขึ้นมาเลย
จ้ะสาธุปู่
แต่อย่าให้เจ้าอ่านเลย
เจ้าอย่าอั้นนะ เลขปูที่ให้มาอั้นเต็มเต็มๆเลย
กูต้องเฮ็ดที่ว่าอย่าให้มันอัดแม่
อย่าให้จังได้กับเจ้ามือมาหา
มาหาตายแล้วเนี่ย
ปูก็ต้องบอกเขาก็ได้บอก
เจ้ามือมาจากภาคใต้เนาะ
ถามลูกเป็นได้ขีดอยู่ปูมาแต่ผมไม่ได้ว่าก็ปูได้กว่าเอง